แมทธิวพูดแล้วปมธันน์ทีมขาวไม่มีน้ำใจนักกีฬา เรียกได้ว่ามีดราม่าเยอะมากเลยล่ะค่ะสำหรับรายการ 10Fight10 ซีซั่น2 คู่ของธันน์ธนากรและเนท My Mate Nate หลังจากที่ทราบผลหนุ่มธันน์ทำหน้าเหมือนไม่พอใจ แถมยังมีทัวร์ลงรอบ 2 เมื่อโค้ชจากทีมขาวอย่างแมทธิวดีน พูดกับเนทว่ามันฟาวนะมันไม่ดี เขาสอนให้กดหัวหรอ งานนี้ทำให้ชาวเน็ตดราม่าว่าทีมขาวของแมทธิวนั้น ไม่มีน้ำใจนักกีฬาทั้งนักมวยที่ขึ้นชก และโค้ชเลยล่าสุดหนุ่มแมทธิวก็ได้ออกมาโพสต์แจ้งดราม่าทั้งหมด ทั้งของหนุ่มธันน์และของตัวเองด้วยจะว่ายังไงบ้างนั้นลองไปอ่านกันดีกว่าค่ะ ซึ่งหนุ่มแมทธิวนั้นได้โพสต์ระบุว่าคู่นี้เดือดจัด บนเวทีนักมวยใส่กันเกินร้อย ข้างล่างกองเชียร์คนดูก็สนุก กีฬามีแพ้ชนะ แข่งกีฬากันมาเยอะ ชกมา2ซีซั่นแล้ว ผมก็อยู่วงการมวยมา10 ปีแล้ว ทีมผมมีน้ำใจนักกีฬามากและให้เกียรติคู่ต่อสู้ทุกคน ไม่เคยเถียงและยอมรับคำตัดสินกรรมการทุกไฟไม่มีเว้น ธันน์เพิ่งแพ้มาก็ยิ้มยากหน่อยแต่ก็ยิ้ม และแสดงความยินดีกับเนทบนเวทีผมเองก็บอกเขาว่า good job great fight awesome หลายรอบทั้งตอนมีกล้องและตอนไม่มีนะจ๊ะ เข้าใจว่าทุกคนอินมากแต่ไม่อยากให้ดราม่าที่เกิดทำให้คนลืมสิ่งที่นักสู้สองคนนี้ทำเต็มที่บนเวทีมวย #มันคือรายการ #ดาราชกมวย นั่นเองล่ะค่ะ